ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญที่ได้รู้จักกัน ก่อนหน้านั้นก็มีพี่บาบู ให้วิดีโอคอลกับแม่หมู ก่อนที่จะได้มาเจอกันแม่หมูก็เลยโดนตกไปแล้วก็แม่หมูก็เลยไปถ่าย TikTok ดูว่าเออลูกคนนี้น่ารัก มีโอกาสก็เลยได้มาเจอตัวจริงในวันไลฟ์สดของพี่หมาฮาน่า
ไปทำอีท่าไหนถึงตกแม่หมูขนาดได้ขนาดนั้นนะลูก
ก็นั่นน่ะสิ
นอนตักนอนตักนอนตัก
ความน่ารัก นอนตัก
นอนนอนตัก
ใช่แต่แม่หมูว่าตกตรงตักว่ามานอนตักแม่ลูก
ไอ้ต้องอ้อนหนักไหมคะ
น่ารัก เอาหนักไหมพี่ยังว่าไม่หนักนะครับยังว่าไม่หนักเท่าไหร่
เออ
แล้วถามแม่ไหมว่าแม่ชื่นชอบอะไรเราเอ็นดูเราตรงไหน
เอ็นดูเราตรงไหนอะไร
ก็แม่เอ็นดูในความน่ารักของเราความเป็นเด็กเด็กเด็กอ่อนน้อมใช่
คนแซวว่าลูกตัวจริงเขาตกกระป๋องแล้ว
ไม่ก็ยังคิดถึงพี่นายเหมือนเดิมใช่ครับ
เห็นมีช็อตหอมโปกหอมหัวนี่แบบแฟนคลับกรี๊ดลึก
ผมจะมองให้หมดทุกกล้อง
มีอยู่นี่แบบแอบหอมหัวเราน่ารักมากใช่ครับ
นุกตอนเห็น
นุกมองกล้อง
ตอนเห็น moment แม่หนูกับปายปายเป็นยังไง
ครับ น่ารัก เหมือนแม่ลูกจริงๆเรา
ยังไง
แม่ลูก
ดูเรายังอมยิ้มเลย ไม่แต่จริงๆแล้วอยากถามนะว่า
ว่า
ตอนที่นอนหนุนตักอ่ะเขินเขิน
ก็มีแอบเขินบ้างคือแบบเจอกันครั้งแรกไงแล้วอยู่ดีมานอนตักแม่ลูกเนี่ย
ถาม
เนี่ยดีนะ
ยังไง
ที่ผมไม่ได้ไปด้วย
ยังไง
ถ้าผมไปด้วยไปปลายนอนตักแล้วผมจะชวนแม่เขาคุยทั้งคืน
ก็คงไม่ได้นอนตักอยู่นั่นแหละ
ขาจะเช้านะ
ก็ถือเป็นแบบถือว่าสนิทเลยไหมตอนนี้กับแม่หมู
ก็ถือว่า ก็ไม่สนิทมากแต่ก็รู้จักกันเป็นแม่ที่เอ็นดูลูก
มีแผนนัดกันอีกไหมครับปาย
มีแมตช์ต่อไปไหมคะ
ก็อยากไปกินข้าวรับประทานข้าวกับแม่สักครั้งใช่เพราะว่าตอนนั้นเจอกันแค่ตอนเราไลฟ์สดทำงาน
เออ
ใช่ครับ
แต่ก็คือถือว่าถ้าเขาแบบสายตรงมาก็อาจจะเคลียร์คิวให้เขาหรือเปล่า
เดี๋ยวล็อกคิวให้เลย
เออคุณนุ๊กต้องไปด้วยไหมคะรอบนี้
ถ้าเขาชวนไปก็ไป
โอเคไม่ชวนครับ
ฮะ เฮ้ยชวนไปหน่อย
ได้ครับ
บอกแม่หน่อยว่าเดี๋ยวพาเพื่อนมา ว่าเนี่ย
อยากเป็นลูกแม่ด้วยเนี่ย
ยังไม่ อย่างน้อยพี่ไปนั่งกินข้าวด้วยก็ได้
เออ
อ่ะถามถึงเรื่อง
อ่ะคุณนุ๊กบ้าง
เอานุกบ้าง
ดราม่าอยู่
ดราม่าร้านอาหารของเรา
เรื่องร้านอาหาร
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เรื่องร้านอันนั้นน่ะ
อ๋อที่ผ่านมาเหรอ
ใช่
ครับผมครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างแต่เขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเราความรู้สึกเราอยู่อะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างแล้วครับ ที่ผ่านมาก็ ที่ทุกคนเขาเห็นเนาะ มันก็มีดราม่าหรือมีโพสต์มีอะไรออกมาอะไรเงี้ยก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเข้าใจในมุมพี่ FC เราด้วย FC เราก็เปรียบเสมือนพ่อกับแม่เราอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ชอบเลย
ใช่ใช่ คนที่รักและหวังดี
คนที่รักระหวังดีคล้ายๆพ่อกับแม่เราอ่ะไม่มีใครมา โดนเห็นลูกโดนด่าโดนว่าโดนบูลลี่โดนทำร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบแล้วทางร้านลูกก็ยังเข้าใจอีกว่าบางครั้งเขาอาจจะ ไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะ หยอกเราหรือเล่นๆกับเราอะไรเงี้ยที่แรก
ตอนที่เขาเอากระเช้ามาขอโทษ เขาบอกอะไรกับเรา
เราได้คุยกันนอกรอบยังไง
อุ้ยผู้ใหญ่น่ารักมากผู้ใหญ่เขาก็ มาหานุ๊กก็เขินๆนะจริงๆจริงๆนุ๊กไม่ได้น้อยหรือไม่ได้โกรธเขาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ขอโทษนะขอโทษแทนน้องๆด้วยน้องๆเขาไม่ได้คิดอะไรเขาคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนุ๊กก็อุ้ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยครับ
แต่ว่าคนที่ผิดก็ไม่ได้
ไม่ได้มา
ว่าโทรมาหาใช่ไหมคะ
ไม่ครับ เขาก็บอกว่า ทางร้านเขานะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ลงโทษน้องเขาแล้วได้สั่งให้น้องเขาพักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับนุ๊กก็บอกว่า ไม่นุ๊กไม่ได้ซีเรียสเลยครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วความคิดคนมันแตกต่างกันเพราะว่า ไม่อีกไม่นานนุ๊กกับทางร้านก็น่าจะได้ร่วมงานกันอยู่แล้ว อาจจะได้ร่วมงานกันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนที่เห็นครั้งแรกเลยมันแบบใจเสียไหมแบบเอ้ยมัน
ตกใจดิ
ข้อความข้อความอะไร
ตกใจ คือวันนั้นน่ะนุ๊กรับช่อกำลังใจจากพี่ FC พอดีนุ๊กเลยยังไม่ได้เข้าไปดูทีแรก
อ่า
แล้วก็ได้มาเข้าไปเห็นช่วงประมาณ 2 ทุ่มอะไรเงี้ย ก็แอบตกใจเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีอะไรแล้ววะอะไรเงี้ย FC ก็โพสต์เต็มเลยอะไรเงี้ย
แล้วเหตุผลที่ตัดสินใจยกเลิกเพราะว่าอะไรยังไง เอ่ย คืองาน
ก็ กลัวทุกฝ่ายมีปัญหานุ๊กก็ไม่อยากให้ทางร้านเสียหายด้วยไม่อยากให้ทาง FC เสียหายเหมือนกันก็เลยตัดปัญหาเลยก็ อ่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสแล้วกันมีโอกาสดีๆเราค่อย
ค่อย
ไปงานร้านนั้นใหม่
ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะไม่ไปเล่นร้านนี้อีกต่อไป
ไม่ครับผู้ใหญ่น่ารักต้องบอกว่าผู้ใหญ่น่ารักมากเอากระเช้ามาแล้วก็มาขอโทษนุ๊กกับตัวเองเลย
เป็นตัวแทนเป็นขนาดไม่ได้เป็นคนทำผิดแต่ก็เป็น
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวแทนมานุ๊กก็บอกเขาแหละอย่างที่นุ๊กพูดว่า โลกมันแคบสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ร่วมงานกันเหมือนเดิม
ยังไงก็ต้องวนมาเจอกัน
ใช่ใช่บางครั้งนุ๊กอาจจะไปบางครั้งไปอาจจะไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
ก็ส่งกำลังใจให้ครับเพราะว่าคือดราม่าไปถึงบอกว่ามันเป็น มันอยู่คู่กับนุ๊กปายอยู่แล้ว
ใช่
ว่าอันนี้ดราม่าก็ถือว่าเป็นคติเตือนใจอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า เราก็อยู่ของเราดีๆบางที บางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเราขนาดนั้น
ชินแล้วครับ
ตั้งรับ
ผมชินแล้วครับ
<laughs> ต้องตั้งรับ
คือเหมือนถือคติว่ามีคนรักก็ต้องมีคนที่ไม่รัก
ใช
ใช่ครับ
่
ความคิดมันคนละอย่างกันร้อยพ่อพันแม่เราจะไปบังคับให้เขามารักเราทั้งหมด
ขยับมาหา
มันไม่ได้หรอก
เออ
ไป โอเค
ย้ายพ่อ
อย่างที่เราบอกว่าเราชินแสดงว่าเรามีภูมิตรงนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหม
มีภูมิแล้วครับคือเราต้องทำความนอกจากเราจะมีภูมิแล้วเราต้องทำความเข้าใจด้วยว่า คนทุกคนเขาไม่ได้เกิดมากับคุณพ่อคุณแม่คนเดียวกันความคิดมันแตกต่างกันคนคนหนึ่งมีความคิด ใช่ฮะ เราไม่สามารถไปบังคับให้เขามารักเราได้ทั้งหมดหรือมาเกลียดเราได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยใช่ครับเราต้อง อยู่กับมันให้ได้สัจธรรมมนุษย์
ไออย่างตอนเกิดเรื่องนี้ไปก็คือเป็นคนที่ให้กำลังใจคนแรกๆนุกเลยใช่ไหมครับ
เขาให้กำลังใจเสมอตลอดอยู่แล้วใช่ครับ
ดีใจขนาดไหนครับที่เขาแบบส่งกำลังใจให้แต่คนแรกๆเลยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
มันดีใจตั้งแต่ได้ร่วมเดินทางกันแล้วครับ
เออ
ที่ครั้งหนึ่ง เราได้ร่วมทำงานแล้วเราสำเร็จมากับเพื่อนคนที่ดีที่สุดสำหรับเรา
อะอย่างคนที่แบบเขายังมองเราอีกด้านลบอยากจะบอกให้เขาเปิดใจยังไงกับเราบ้าง
อะ
อยากจะให้เขาเปิดใจกับคนที่อาจจะมองเราด้านลบอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาเปิดใจมองเรายังไงบ้าง
จริงๆ จริงๆ ถ้าจะบอกให้เขาเปิดใจมันบอกเขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบเรา เราจะทำดีขนาดไหนหรือเราจะพัฒนาขนาดไหนเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ในค่ำครับ เราแค่ไปโฟกัสคนที่เขาชอบเราดีกว่าคนที่เขาชอบเรารักเราคอยผลักดันเราอ่ะเราทำให้พวกเขาคนนั้นใจฟูดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ไออีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีครับคุณนุ๊กยินดีกับบ้านใหม่ครับคุณ
ถ้าเป็นไปได้
ยอดมาก
ยืมตังค์หน่อยได้ไหมครับ
หันไปหาคนข้างๆค่ะ
ระดับธนดลเลย
เฮ้ย
คนข้างๆ
อันนี้ยืมไปแล้ว
โอ้
อันนี้เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่
โอ้บ้าน คือห้องหอผมก็ยังเช่าอยู่เลยครับตอนนี้
อ้าวเยอะ
อันนั้นหอก็เช่าไปอันนี้ซื้อ
เยอะเขาแล้วให้ชื่อเขาเป็นชื่อเจ้าของบ้านด้วยหรือเปล่า
บ้านหลังใหญ่มีห้องให้คุณไปแบบได้พักพิงไหมคะ
เชื่อไหมว่าในบ้านผมอ่ะ ปายเขาชอบนั่งชิวๆใช่ไหม
เออ
ผมสร้างบาร์เลย
เออ
ผมสร้างบาร์ในบ้านอะไรนะ
บาร์ของปาย เป็นบาร์ของปาย
ของเพื่อนๆและก็เรา
พวกพี่นักข่าวก็ชอบชิลเหมือนกันนั่งด้วย
อย่าไปว่าของปายคนเดียว
สนามหญ้าสนามหญ้าว่างไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวไปนั่งทุกวันซวยเลย
มีมุมของปายไหมที่แบบปาย request ว่าเนี่ยของฉัน
มีจับจองไหมจับจองสักหนึ่งมุม
ตามจริงแค่มีลานสนามหญ้าอยู่ข้างหน้าบ้านก็พอแล้วครับ
เอาไว้ทำอะไรคุณไป
ให้ผมไปนอนให้ไปนอนอยู่แถวนั้นก็พอแล้ว
มีไว้คือ นอนสนามหญ้า
อย่างบาร์นะคือออกแบบเพื่อคุณปายเลยเหรอครับ
คือนุกออกแบบเพื่อเพื่อนๆทุกคนแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งคือนุกตั้งใจที่จะทำรายการตัวเองด้วย รายการที่สามารถถ่ายในบ้านได้อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่หลักๆก็คือเพื่อนๆอะไรนะฮะ
ตอนนี้ติดบ้านไหมครับคุณ ติดบ้านไหมคะพอมีบ้านใหม่แล้วอ่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปอยู่นะพี่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลย
เออ
built-in อยู่พี่ก็เลยว่ามาเห็นพี่ๆพอดีขอสปอนเซอร์หน่อยฮะ คนละ200ก็ยังดี
ได้เริ่มทำบุญบ้านอะไรเมื่อไหร่ครับคุณ
คิดไว้น่าจะเดือนเกิดครับเดือนตุลาฮะ เดือนตุลา
หลัง
หลายคนคาดหวังมูลค่าเท่าไหร่
8 หลักไหมคะ
ร้อยเลยไหม
20ได้20
หลังจากนั้นร้อย เกินไปแล้ว
อ่า
20ไหมบางคนประมาณว่าเกิน 20 ล้าน
จะไปตีหวยอ่ะ
เป็นเลขมงคลอะไรคะ
ไหมคะเป็นเลขมงคล
ประมาณนั้น
นี่หวยอีกแล้ว
20หรอ
ประมาณนั้นครับ
ไม่รวมตกแต่งหรือว่า
ไม่รวมครับไม่รวมครับ
บ้านเปล่าบ้านเปล่า20
อันนี้เราได้เผื่อเงินแบบว่า built-in ด้วยไหม
ก็มีเผื่อครับ
พี่นุ๊กมีตั้งตัวเลขในใจไหมว่าไม่เกินเท่าไหร่ 30
ต้องเท่าไหร่
อ๋อตั้งไว้ครับ
40เท่าไหร่คะ
นุกตั้งไว้ว่า ขอ3 ปี
3 ปีจะใช้จะปิดหนี้
สามปีใช้หมด
3 ปีแล้วก็ปีที่4ก็ใช้ต่อไป
หมายถึงงบได้ตั้งไว้
3 ปี
เราตั้งงบไว้เท่าไหร่
ไหมว่าห้ามเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนที่เราจะซื้ออะ
30 40
ที่แรกตั้งไว้
อ่า
ไม่เอาเกิน10
แต่ตอนไปอีกเท่าหนึ่ง
ตอนแรกตั้ง10เหรอ
ตอนแรกตั้งไม่เกิน10 เพราะว่า
ตอนนี้เกิน20
แล้วมันไปเห็นแล้วมันชอบอ่ะ ชอบแล้วค่อนข้างที่จะเป็นหมู่บ้านที่รู้สึกว่ามันปลอดภัยทุกอย่าง
อันนี้ให้พ่อแม่มาอยู่ด้วยเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พ่อแม่เขาน่าจะไม่มาอยู่หรอกเขาจะมาเป็นบางครั้งเพราะว่าพ่อแม่ก็เขาอยู่ฟาร์มเขามีความสุขแล้วตื่นเช้ามาเห็นวัวเห็นควายแต่รดน้ำต้นไม้ก็มีความสุขแล้ว
เหงานะอยู่คนเดียวบ้านไหลขนาดนั้นอ่ะ
ก็โอ้ทีมงานเยอะครับ
อ๋อ
ไม่หมายถึงนุกอยู่คนเดียวแต่ทีมงานก็จะไปมาหาสู่รวมทั้งเพื่อน ไปก็ไปนั่งกินเหล้ากินอะไรด้วยอะไรเงี้ย พอ
เตรียมรับโชคกับเลขบ้านหรือยังคะ
วนกลับไปวนกลับไปแล้ว
เลขอะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะ
หนึ่งตัวก็ได้
ใครก็ร้อนเงินไข่ลูก
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวก็ได้
1-9
1-9
ไปตัวนี้ตัวหนึ่งมันจะได้
9 9
9 9
9มี9
ไป
โอ้ยขอหมดซะงั้น
อ่ะงั้นขอหมด
ไม่คือผมไม่อยากบอกเพราะว่า
ยังไง
คือเวลาเราบอกมันคนละอย่างกับปลายบอกปลายบอกอะถูก ใกล้เคียงแต่เราบอกไม่ถูกแล้วทำให้เขาเสียเงิน
เอาเป็นว่ามีเลข
งั้นกระซิบบอกปายแล้วให้ปายพูดได้ไหม
อาปายเลขหนึ่งอาปายเลขหนึ่งไป
โอเค
โอเคนะ
โอเค